อะไรมากมาย อย่าไปสนใจมากเกิดเป็นคนแค่นั้นเอง
ถ้าใครจะไปเกิดเป็นหมาไม่เอาหรอก
ทำหน้าที่เสร็จก็กลับบ้าน
วิดีโอเพื่อนเพื่อน วิดีโอวิดีโอ
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วไม่ใช่
สี่สิบมันสองห้าศูนย์ได้นะไอ้นี่มันมันจะเล็กกว่าเบอร์ไงเล็กกว่าไซส์ เออแล้วแต่ยี่ห้อ ของผมไอ้นี่ของปลาใส่นี่ไอ้ไอ้ ไอ้นั่นสองห้าศูนย์ แน่นแน่น ต้องระเบิด หนังนี่หนังใส่ดี ใส่ดีพี่ ไอเราไม่ต้องไปซื้อคู่สองสามพันเมียจะซื้อให้สองพันห้าสามพัน
ได้ที่เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบที่ไหนขอเมีย
เออเขาท่าว่ะ